ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ และเหรียญสองบาทนะครับที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ มาอัปเดต นะครับ ราคาเหรียญกันนะครับ ช่วงนี้ มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเยอะเราก็ต้องมีการอัปเดตในเรื่องของราคาเหรียญกันเกิดขึ้นแล้วครับ ก็มาดูในเรื่องของเหรียญ ห้าสิบสตางค์กับเหรียญสองบาทกันนะครับ ว่าราคาณปัจจุบันนี้ ไปในรูปแบบไหนแล้วก็มีราคาที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าจำนวนนะครับ การผลิตเนี่ย จะมีจำนวนที่เท่าไหร่นะครับ ครับเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับ ก็ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสามสิบเจ็ดนะครับ พระเจดีย์นะครับวัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์นะครับ อลูมิเนียมบอลหรือว่าเหรียญสีเหลืองนั่นเองนะครับราคาห้าสิบสตางค์นะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกก็เป็นเฟืองจักรนะครับในลักษณะนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็อยู่ที่สิบแปดมิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ตรงมุมนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่องนะครับบรมกติยาราชนะครับปุติตาภรณ์นะครับสลองพระวงศ์คลุยนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความบอกว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้านะครับขออนุญาตกลับไปด้านหลังกันนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระธาตุนะครับรูปพระธาตุเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ เยื้องไปทางด้าน ขวาเป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับเรามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับพระเจดีย์นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ มีคำว่า ห้าสิบสตางค์ไทยนะครับ ทางด้านขวามีคำว่าห้าสิบสตางค์อาราบิกนะครับ โดยมีด้านล่างนะครับ จะมีข้อความบอกว่าสตางค์นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู จำนวนการผลิตกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ ห้าสิบสตางค์นี้ก็อยู่ที่หกสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ ในราคาณปัจจุบันนี้นะครับ ก็จากเดิมก่อนหน้านั้นเนี่ย จะเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ อยู่ที่ สามสิบห้าบาทนะครับอันนี้คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ กษัตริย์หมุนเวียนนะครับ นี่ก็อลูมิเนียมบอลนะครับ บรมบรรพตนะครับ วัดสระเกศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์โลหะสี เหลืองนะครับ ราคา สอง บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญก็ไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับ ออก เหมือนกับเหรียญสิบ บาทนะครับ เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ของเหรียญสองบาทนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ห้า มิลนะครับ ในเรื่องของความหนาของเหรียญนะครับ ความหนาของเหรียญนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ อันนี้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของ ลวดลายด้านหน้านะครับ ลวดลายด้านหน้าครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมนินทรานะครับ มหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์สลองพระองค์ กลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบประดับขอบเหรียญนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะครับเนี่ยจุดไข่ปลาล้อมรอบประดับขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้าย มีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับทีนี้เราไป ดูด้านหลังกันต่อนะครับว่า จะเป็นในลักษณะไหนนะครับอ ของเหรียญสองบาทนะครับ ด้านหลังก็จะมี รูปบรมบรรพตนะครับวัดสระเกศกรุงเทพมหานครนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ มีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ถัดไปอีก มุมด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความบอกว่า ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ และ จะมีจุด ไข่ปลานะครับ ล้อมรอบประดับขอบเหรียญรามนะครับคำว่า สอง บาทไทยนะครับ กับ สอง บาทอาราบิกนะครับ โดยจะมีคำว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างตรงกลางนะครับ บอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นะครับจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ด ล้านเหรียญนะครับ ครับทีนี้มาดูในเรื่องของราคากันนะครับ ราคานะครับของเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตามหนังสือกระถาไทยก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทเองนะครับ ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ สี่จุดสาม กรัมนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญหรือว่าข้อมูลต่างๆนำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ อัปเดตเหรียญใหม่ เพื่อให้ทุกท่านได้ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ